เฟสสาม รอรับเงินได้เลยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมประจำวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับข่าวสารมาตรการอัปเดตล่าสุดนะครับโครงการ ของรัฐบาลนะครับแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับในส่วนของกลุ่มตกหล่นนะครับกับเฟสที่สามแล้วก็ กลุ่มไหนบ้างนะครับมีเพียงแค่กลุ่มเดียวที่มีโอกาสจะได้รับเงินสดซึ่งในกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มใดเดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดกันนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปรับชมแล้วก็รับฟังนะครับแอดมินขอคนละหนึ่งกำลังใจครับหากใครที่ไม่อยากพลาดข่าวสารสิทธิที่มีประโยชน์แบบนี้ก็กดติดตามไว้นะครับกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วก็กดเลือกทั้งหมดนะครับถ้าหากว่ากดกันแล้วก็ขอขอบพระคุณครับ รับชมแล้วก็รับฟังกันได้เลยนะครับ ตามประกาศล่าสุดนะครับเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับในส่วนของเฟสที่สามกลุ่มอายุตั้งแต่ สิบหก ปีถึง ห้าสิบเก้า ปีนะครับแจกเป็นเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนะครับมีเพียงกลุ่มเดียวเท่านั้นที่สามารถแลกเงินดิจิทัลเป็นเงินสดได้นะครับรายชื่อใครจะได้บ้างนะครับจากรัฐบาลนะครับมีการประกาศล่าสุดหรือว่าอัปเดตล่าสุดจากทางรัฐบาลนะครับวันนี้โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทในส่วนของเฟสที่สามกลุ่มบุคคลทั่วไปนะครับอายุตั้งแต่ สิบหก ปีถึง ห้าสิบเก้า ปีนะครับแจกเป็นเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนะครับมีเพียงกลุ่มเดียวที่สามารถแลกนะครับเป็นเงินดิจิทัลกลายเป็นเงินสดได้นะครับสามารถเช็คได้ที่นี่นะครับแล้วก็จะได้วันไหนพร้อม list รายการสินค้าที่ซื้อได้แล้วก็ซื้อไม่ได้นะครับเงื่อนไขจับจ่ายเงินหมื่นนะครับมีอะไรกันบ้างนะครับ ตามข้อมูลเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับนายเผ่าภูมิโรจนสกุลนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ได้เปิดเผยล่าสุดว่าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทในส่วนของเฟสที่สามโดยยืนยันแล้วว่ากลุ่มคนทั่วไปจะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทในระบบของเงินดิจิทัลวอลเล็ตเท่านั้นนะครับจะไม่มีการแจกเป็นเงินสดและไม่สามารถแลกเป็นเงินสดได้ครับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทในเฟสที่สามประกาศล่าสุดมีกลุ่มเดียวที่สามารถแลกเป็นเงินสดได้นะครับซึ่งล่าสุดรมช.คลังได้ชี้แจงว่าการถอนเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นั้นมีเพียงกลุ่มร้านค้าเท่านั้นนะครับซึ่งคณะอนุกรรมการกลั่นกรองโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจจะมีการพิจารณาผ่อนปรนให้ร้านค้า และประชาชนสามารถใช้จ่ายเงินดิจิทัลเฟสที่สามเงินดิจิทัลวอลเล็ตได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับเช่นกำหนดให้ร้านค้าสามารถถอนเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ก็ต่อเมื่อใช้จ่ายตั้งแต่รอบที่สองเป็นต้นไปซึ่งอาจจะผ่อนปลนให้นำเงินดิจิทัลวอลเล็ตออกมาใช้จ่ายได้รวดเร็วขึ้นนั่นเองนะครับในส่วนของข้อจำกัดเรื่องการใช้จ่ายนะครับเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทเฉพาะพื้นที่อำเภอตามทะเบียนบ้านนั้นขอให้รอข้อสรุปจากคณะกรรมการซึ่งจะมีการประชุมเร็วๆนี้ช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับแต่คาดว่ามีแนวโน้มที่จะใช้เป็นพื้นที่เขตอำเภอเช่นเดิมนะครับก็เรียกได้ว่าก็มีโอกาสสูงที่จะเป็นใช้จ่ายได้ในอำเภอหรือว่าที่เดิมนะครับตามทะเบียนบ้านนะครับแต่ก็ต้องรอการอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้เป็นแค่การคาดการณ์เฉยๆนะครับ จากการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทในส่วนของเฟสที่สามจะได้เงินประมาณวันไหนนะครับท่านผู้ชมบางท่านสงสัยนะครับซึ่งล่าสุดแอดมินก็ได้ไปตามมานะครับตามข้อมูลนะครับของคุณจุลพันธ์นะครับอมรวิวัฒน์หรือรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ได้เปิดเผยว่าแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทจะเหลืออีกประมาณ สิบหก ล้านคนกลุ่มอายุตั้งแต่ สิบหก ปีถึง ห้าสิบเก้า ปีที่ไม่ติดเงื่อนไขทรัพย์สินและรายชื่อตามเกณฑ์รัฐบาลยืนยันว่าเตรียมการไว้แล้วไม่น่าจะเจอโรคเรื้อนนะครับโดยอยู่ระหว่างการจัดทำระบบนะครับการจ่ายเงินระบบดิจิทัลซึ่งเบื้องหลังมีระบบบล็อกส่วนการเชื่อมระบบการชำระเงินนั้นได้หารือกับสถาบันการเงินทุกแห่งเกี่ยวกับการเชื่อมต่อของระบบ Open Loop ร่วมกันโดยทุกแห่งแสดงความพร้อมในการเข้าร่วมระบบแล้ว เหลือเพียงขั้นตอนในรายละเอียดปลีกย่อยและมีระยะเวลาในการทดสอบระบบนะครับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเฟสที่สามคนทั่วไปอายุตั้งแต่ สิบหก ปีถึง ห้าสิบเก้า ปีนะครับใครที่ได้บ้างนะครับ หนึ่งก็ต้องเป็นบุคคลที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันของทางรัฐยืนยันตัวตนแล้วนะครับประชากรที่มีอยู่ในทะเบียนบ้านนะครับต้องเป็นสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ สิบหก ปีบริบูรณ์ขึ้นไปก่อนวันที่ สิบหก กันยายน สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ห้า ต้องไม่เป็นผู้ที่มีรายได้เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทสำหรับภาษีปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่เป็นผู้ที่มีเงินฝากกับทางธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินเฉพาะกิจร่วมกันเกินกว่า ห้าแสน บาทณวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับและข้อต่อไปนะครับต้องไม่เป็นผู้ที่อยู่ระหว่างการต้องโทษจำคุกในเรือนจำนั่นเองนะครับไม่เป็นผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืนในมาตรการหรือว่าโครงการอื่นๆของทางภาครัฐนะครับไม่เป็นผู้ที่ฝ่าฝืนเงื่อนไขมาตรการหรือว่าโครงการอื่นๆของทางรัฐบาลนะครับทีนี้คำถามต่อไปก็คือแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเฟสที่สาม เงื่อนไขหลักนะครับสามารถซื้ออะไรได้บ้างนะครับสิ่งที่สามารถใช้ซื้อได้นะครับก็อย่างเช่นเครื่องดื่มนะครับอ่าต้องไม่มีแอลกอฮอล์ร่วมนะครับสบู่ยาสีฟันผงซักฟอกกะปิน้ำปลาซอสปรุงรสเป็นต้นนะครับก็ขอก็คือของเครื่องใช้ในครัวเรือนต่างๆนะครับสินค้าเพื่อการศึกษาเช่นเครื่องแบบนักเรียนนะครับหรือว่าเป็นเครื่องเขียนสมุดปากกาดินสอเป็นต้นนะครับสินค้าวัตถุดิบเพื่อการเกษตรเช่นปุ๋ยยาปราบศัตรูพืชเมล็ดพันธุ์พืชเป็นต้นนะครับสินค้าเกษตรและผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับเช่นผักสดผลไม้อาหารสดนะครับหรือเครื่องจักสานเป็นต้นสินค้าอุปโภคบริโภคเช่นข้าวสารไข่ไก่เป็นต้นนะครับสำหรับยารักษาโรคก็อย่างเช่นยาแก้ไข้ยาแก้ท้องเสียเป็นต้นนะครับธูปเทียนและก็เครื่องสักการะชุดถวายสังฆทานเป็นต้นนะครับคำถามต่อไปก็คือแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทในส่วนของเฟสที่สามเงื่อนไขหลักเกณฑ์ ซื้ออะไรไม่ได้บ้างนะครับท่านผู้ชมบางท่านอาจจะสงสัยถึงข้อจำกัดสินค้าที่ไม่สามารถใช้เงินซื้อได้ในส่วนนี้นะครับสินค้าที่ไม่สามารถซื้อได้ก็คือบัตรเงินสดครับทองคำเพชรพลอยอัญมณีนะครับน้ำมันเชื้อเพลิงก๊าซธรรมชาติร้านทำผมร้านนวดนะครับร้านเสริมสวยเครื่องใช้ไฟฟ้าสินค้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็ยาสูบกัญชากระท่อมนะครับพืชกระท่อมนะครับผลิตภัณฑ์กัญชาและกระท่อมนะครับแล้วก็รวมถึงบัตรกำนัลนะครับ
เฟสสามรอรับเงินได้เลยนะครับสำหรับเงินหมื่นดิจิตอลวอลเล็ตนะครับ ใครที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐเอาไว้อายุ สิบหก ถึง ห้าสิบเก้า ปีเศษๆก็คืออยู่กลุ่มเฟสสามนะครับคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังมีการประชุมอนุกรรมการขับเคลื่อนเศรษฐกิจแล้วก็บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเตรียมการ ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์หมดแล้วนะครับทั้ง Open Loop คุยกับแบงก์คุยกับธนาคารเรื่องของการใช้จ่ายต่างๆก็คาดว่าน่าจะมีการ จ่ายเงินไม่ใช่เงินสดนะครับย้ำว่าไม่ใช่เงินสดนะคุณจะได้เป็นเงินดิจิทัลนะครับ ประมาณสักช่วงเมษายนถึงมิถุนายนปีนี้แน่นอนนะครับมิฉะนั้นแล้วเนี่ยอ่ะ ก็ไปตรวจสอบโทรศัพท์โทรศัพท์นะเตรียมรอใช้เงินได้เลยนะครับแต่ทีนี้หลายคนบอกอยากจะได้เป็นเงินสดอ่ะอยากจะได้เป็นเงินสดทำไมเราไม่ได้เหมือนเฟสหนึ่งเฟสสอง ก็เขาบอกว่ากลุ่มเฟสสามเนี่ยได้เป็นเงินดิจิทัลนะ แต่เมื่อวานอนุกรรมการเนี่ยมีการเสนอนะครับ ลดเงื่อนไข ในการใช้จ่ายบางอย่างลงนะครับให้ใช้จ่ายได้ ง่ายขึ้นเพื่อให้ประชาชนเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ให้ธุรกิจเดินหน้าต่อไปได้อันนี้ก็ยังไม่ได้มีการอธิบายนะว่าจากดิจิตอลแล้วจะให้ประชาชนไปเปลี่ยนเป็นเงินสดได้หรืออะไรยังไง เป็นรายละเอียดยังไงอันนี้ยังไม่ได้มีการบอกมานะครับแต่ว่าถ้าสมมติมีการลดเงื่อนไขแบบนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีแต่ไม่ได้เป็นเงินสดย้ำว่าไม่ได้เป็นเงินสดนะได้เป็นดิจิทัลนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือยังคงใช้จ่ายในอำเภอ สินค้าต่างๆซื้ออะไรได้ซื้ออะไรไม่ได้ ร้านค้าจะลงได้เมื่อไหร่ รอก่อนนะอันนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับว่าวันไหนอะไรยังไงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวประชุมชุดเล็กเสร็จสับปั๊บก็จะเสนอต่อที่ประชุมชุดใหญ่ที่นายกแพทองธารเป็นประธานเนี่ยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เอาละครับหากว่ามีความคืบหน้าชัดเจนเช่นไรนะครับแอดมินก็จะนำข้อมูลข่าวสารนะครับมาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาละครับหากว่าใครที่ไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆที่มีประโยชน์แบบนี้ก็อย่าลืมนะครับช่วยกันฝากกดติดตามเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วก็กดเลือกทั้งหมดนะครับสำหรับการอัปเดตข่าวสารมาตรการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทกับแอดมินรุตสิทธิคนจนก็มีเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ